สีขาวนะครับ ได้ทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงซ้าย สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่กลางกระดานครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเดินขุน จากนั้นสีขาวขึ้นม้าเทียม ฝั่งสีแดงเอาเรือมากดไว้หลังขุน สีขาวจึงปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงครับ กินตัดเบี้ยตัวกลาง สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวใช้เม็ดกิน ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงยกเรือขึ้น สีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงทิ่มไล่เม็ด เม็ดสีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้นไป สีขาวจึงเดินม้า ฝั่งสีแดงครับ ทิ่มเบี้ย สีขาวจึงทิ่มสวนลงมา ฝั่งสีแดงกินครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวจึงใช้เม็ดครับไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงเอาโคนเข้ามารับ ฝั่งสีแดงเดินไปตีรุก สีขาวใช้โคนกินม้า ฝั่งสีแดงครับใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงเอาโคนหลบ ฝั่งสีแดงครับ ถอยม้ามาใช้งาน สีขาวจึงเดินโคนมาจับเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวจึงเดินม้าผูกเม็ด ฝั่งสีแดงเลือกที่จะกินเบี้ยหน้าขุน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงครับเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวจึงกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดง กินรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงใช้เรือครับ จับเม็ด สีขาว ถอยโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือไปฝากเม็ด สีขาวจึงเดินโคนครับ ไล่ม้า ม้าสีแดงไปยืนข้างโคน เม็ดสีขาวตามมาไล่กินม้าครับ ม้าสีแดงถอยหลบ ม้าสีขาวครับ เดินมาจับเรือ เรือสีแดงอีกลำหนึ่งจึงกินเรือ สีขาวกินแลก ส่วนสีแดงครับ เดินโคนไล่ม้า ม้าขาวกินเรือ สีแดง กินหงายลุก สีขาวใช้ขุนกิน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถอยโคนกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนผูกเบี้ยไว้ สีขาวขยับเรือจับม้า ม้าสีแดงถอยหลบ เม็ดสีขาวบุกเข้าโจมตี โคนสีแดงถอยลงมา โคนสีขาวครับบุกโจมตีต่อเนื่อง ม้าสีแดงครับเดินไปกันเรือไว้ สีขาวครับจึงเอาเรือเข้ามาแค่ช่องสอง ฝั่งสีแดงจึงถอยโคนไล่เรือ และเกมนี้สีขาวลุกจน